You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเต็มพิกัด ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ล็อกอินผ่าน PC ทุกวัน ได้ไอเทมเจ๋งๆ ทุกวัน กับโปรโมชั่นดีๆ เพื่อคุณ หรือจะซื้อแพ็กเกจแบบจัดเต็ม ก็ได้รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ เนื้อหาเกี่ยวกับยูไนเต็ดวันนี้ อัดแน่นมากๆ ขออภัยหากวิดีโอช่วงนี้จะยาวไปบ้างครับ เพราะมีหลายเรื่องราวของสโมสรนะครับ ทั้งข่าวซื้อขาย ข้อมูลภายนอก การซื้อทีม เกมการแข่งขันและก็อื่นๆด้วยท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตวิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บรูโน่ แฟร์นันเดสให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Sky Sport เผยถึงความทะเยอทะยานของทุกคนในทีม ที่ต้องการประสบความสำเร็จและคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผมคิดว่าเหล่าบรรดาผู้เล่นของเราควรได้สิ่งเหล่านั้น เราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ตอนแรกไม่มีใครคิดด้วยซ้ำว่ายูไนเต็ดจะได้สู้เพื่อ top four ต้นฤดูกาลไม่มีใครมองเราติด 6 อันดับแรกด้วยซ้ำ สิ่งที่เราทำจึงเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจ เรารู้ว่าเราสามารถทำได้มองเป้าใหญ่ที่สูงขึ้นอีก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เรายังต่อสู้เพื่อ top four อยู่ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานยูไนเต็ดและผู้เล่นของเราจะสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ยืนยันโปรแกรมทัวร์ของแมนยูไนเต็ดช่วง pre-season ที่จะแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนใหญ่จะเจอทีมระดับท็อปเพื่อทดสอบความพร้อมก่อนออกสตาร์ท 26 กรกฎาคมพบอาร์เซนอลที่นิวเจอร์ซีย์ 25 กรกฎาคมพบเร็กซ์แฮมที่ซานดิเอโก 26 กรกฎาคมพบเรอัลมาดริดที่ฮิวสตัน 30 กรกฎาคมครับพบดอร์ทมุนด์ที่ลาสเวกัส ยังไม่แน่ว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันเพิ่มเติมอีกหรือไม่ในช่วงอุ่นเครื่องครับ แต่โปรแกรมพบเร็กซ์แฮมกับเรอัลมาดริดอาจจะมีการเปลี่ยนทีมยกชุดเพื่อป้องกันอาการอ่อนล้าและบาดเจ็บเพราะลงเล่นติดกัน 2 วัน มาดูข่าวซื้อขายทีมกันบ้างครับ RMC Sport สื่อฝรั่งเศสเผยว่าชีคจัสซิมจากกาตาร์ยังมั่นใจที่จะเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดได้สำเร็จ แม้จะต้องรออีกสักเล็กน้อย สื่ออังกฤษพยายามประโคมข่าวว่าเซอร์จิมเรดคลิฟนั้นดูมีภาษีที่ดีกว่าในตอนนี้ครับ รายงานระบุว่าทีมงานฝั่งกาตาร์เห็นข่าวแล้วไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงใดๆ พวกเขายังรอการตัดสินใจของตระกูลเกเซอร์ พี่น้อง 6 คนของตระกูลดูจะไม่ได้มีท่าทีไปในทิศทางเดียวกัน โจเอลกับอัฟรามยังคงต้องการมีหุ้นบางส่วนครับ แต่สมาชิกอีก 4 คนทั้งเอ็ดเวิร์ด เควิน ไบรอัน และดาร์ซี่ต้องการจะขายออกไปแบบเบ็ดเสร็จ 100% แนวทางของเซอร์จิมกับท่านชิคต่างกันเพราะท่านชิคต้องการครอบครองทั้งหมดครับหลังซื้อทีมสำเร็จขณะที่เซอร์จิมหวังจะค่อยๆถ่ายโอนให้ตระกูลเกเซอร์เนี่ยค่อยๆออกจากสโมสรไปในเวลา3ปีข้างหน้าแต่เขาต้องการจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ตั้งแต่แรกรายงานจาก The Times สื่ออังกฤษเผยในสิ่งที่ต่างออกไปว่าเรนกรุ๊ปตัวแทนของตระกูลเกเซอร์มีการติดต่อกับฝั่งกาตาร์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลังข้อเสนอที่3ยื่นเข้ามาครับโดยข้อเสนอของเซอร์จิมดูจะเป็นข้อเสนอที่พี่น้องทั้ง6คนของตระกูลเกเซอร์เนี่ยชอบมากกว่าไทม์ยืนยันว่าเซอร์จิมเข้าใกล้การเป็นผู้ชนะในการซื้อทีมครั้งนี้ การตัดสินใจขายทีมจะยังไม่เป็นเสร็จ 100% ในสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวจะมีเสาร์อาทิตย์มีฟุตบอลเตะกันน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็ช่วงปลายเดือนก่อนเกมพบวูฟแฮมตันมีบทสัมภาษณ์ของคูเลนโลเปเตกีพูดถึงแมนยูไนเต็ดให้เครดิตทีมที่เดินทางมาไกลภายใต้การทำงานของเอริกเทนฮากพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากมีนักเตะชั้นนำโค้ชที่ดีและแนวทางการเล่นที่ชัดเจนกำลังต่อสู้เพื่อโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือด่านที่ยากนั่นคือเหตุผลว่าทำไมยูไนเต็ดถึงเป็นทีมระดับท็อปพวกเรารู้รูปแบบการเล่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในโอลด์ทราฟฟอร์ดเราต้องพยายามสู้กับพวกเขามีความทะเยอทะยานที่จะไปเล่นที่นั่น2เกมเยือนล่าสุดของวูฟครับแพ้ไบรตันไป0-6และกลับมาชนะวิลล่าได้1-0ด้านเจนคล็อปที่จะพาลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์คือวันจันทร์ครับพูดถึงสถานการณ์การลุ้นท็อปโฟร์ว่าเราต้องคว้าชัยชนะแต่อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายสัปดาห์ก่อนในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแทบไม่ได้อยู่ใกล้เราเลยแต่ตอนนี้เราเข้าใกล้มากขึ้น ถ้ายูไนเต็ดและนิวคาสเซิลจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ดีกว่าพวกเขาก็สมควรได้รับมันแค่นั้นเองข่าวที่ทำให้แฟนๆรอชมเกมนี้มากขึ้นอีกคือรายงานจากเฟเดริกเอฟิเวตครับนักข่าวนอร์เวย์เผยว่าโอเลกุนาโซชาจะเข้ามาชมเกมคืนนี้ด้วยถือเป็นการกลับสู่โอลด์ทราฟฟอร์ดครั้งแรกหลังจากออกจากทีมไปเมื่อ2ปีก่อน ตอนที่บทสัมภาษณ์เทนฮากก่อนเกมกับประเด็นที่น่าสนใจครับทีมมีเวลาทั้งสัปดาห์ในการเตรียมพร้อมซึ่งเราต้องการเวลาแบบนี้มากๆเพื่อจะได้พักได้ชาร์จพลังได้เตรียมสิ่งต่างๆเพื่อให้เรากลับมาเราดูขาดสิ่งเหล่านี้ไปใน2นัดหลังแต่เราได้เห็นพลังเห็นรอยยิ้มและความสุขต่างๆเราได้ทำงานรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเป็นสัปดาห์ที่ดีเลยทีเดียว เรื่องความผิดพลาดของดาบิดเดคาในเกมล่าสุดเราจะมองข้ามสิ่งนี้ไม่ได้แต่มันคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลและเป็นความผิดพลาดรายบุคคลเกมไบรตันก็เช่นเดียวกันถ้าเราโฟกัสทำในสิ่งที่ถูกต้องปัญหาจะไม่เกิดขึ้นสัปดาห์นี้เราได้รีเซ็ตใหม่ทุกอย่างเรื่องของเกมเหย้าที่ผลงานดีกว่าเกมเยือนอะไรคือเหตุผลสำคัญนักข่าวยิงคำถามครับ การร่วมแรงร่วมใจระหว่างนักเตะและแฟนๆเรามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมทำให้บรรยากาศในโอลด์ทราฟฟอร์ดมันสุดยอดมากๆคู่แข่งจะเจองานยากเสมอเมื่อเล่นที่นี่เราเชื่อมั่นในแนวทางของเราที่กำลังดำเนินไปเทนฮากเผย การที่ลิเวอร์พูลไล่จี้มามีผลแค่ไหน เทนฮากบอกว่าเราทราบเรื่องนี้แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญสถานการณ์ยังอยู่ในมือเราต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเราต้องเน้นและจริงจังกับเกมที่จะเกิดขึ้นเราจะไม่มองไปที่คู่แข่งทีมไหนนอกจากคู่แข่งที่อยู่ตรงหน้าเทนฮากอัปเดตสภาพความพร้อมของทีมครับราเฟล วารานกลับสู่ขุมกำลังส่วนมาคัส แรชฟอร์ดมีปัญหาบาดเจ็บที่ขายังไม่แน่ใจว่าจะลงเล่นได้หรือไม่สำหรับโอกาสของอเลฮานโดร กานาโชในเกมนี้เทนฮากยืนยันว่าเขาได้ซ้อมมาจนเต็มสัปดาห์เป็นไปได้ที่จะได้ลงเล่นเขาพร้อมเราเคยเห็นเขามาแล้วว่าทำบางอย่างให้กับทีมได้11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเดวิดเดคาก็หลัง4คนอารอนวิสซากาวิกตอร์ดินเลิฟส่วนอีกคนที่เป็นเซนเตอร์ต้องดูว่าจะใช้วารานเป็นตัวจริงหรือไม่ถ้ายังไม่ใช้ก็จะเป็นลุคชอยืนต่อครับแบ็กซ้ายเดียโก้ดาโลมิดฟิลด์คาเซมิโลคริสเซลิกเซนและบูโน่แฟนเดสสามประสานด้านหน้าอันโตนีมักเซลแล้วก็อเลฮันโดกานาโชถ้ามาคาชาร์ฟอร์ดลงเล่นไม่ได้นะครับผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่จอห์นบรูคส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือดาเลนอิงแลนด์มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับอัปเดตดิวคิมมินแจต่อจากวิดีโอเมื่อวานแมนยูไนเต็ดต้องการดึงคิมมินแจมาร่วมทีมครับจากรายงานของซันติอูน่าพวกเขาจะเจรจานำเสนอโปรเจกต์ต่างๆและพูดคุยข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะในสัปดาห์หน้าซึ่งกองหลังเกาหลีใต้สนใจที่จะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเช่นกันค่าฉีกสัญญาของคิมจะเริ่มใช้เงื่อนไขนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจจาก TyC Sport เผยว่ายูไนเต็ดเชื่อมโยงกับเอมิมาร์ติเนซผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าโดยสเปอร์และเชลซีเกี่ยวเนื่องในดีลนี้ด้วยเช่นกันครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือว่าสัญญาของนักเตะเพิ่งจะต่อออกไปจนถึงปี 2027 และวิลล่าต้องการเงินค่าตัวประมาณ 50 ล้านปอนด์ซึ่งมีโอกาสไม่เยอะที่ยูไนเต็ดจะได้เดินดีลนี้ครับเพราะจำเป็นต้องเก็บงบประมาณส่วนใหญ่ไว้ที่กองหน้าและกองกลาง อย่างที่เรียนไปในวิดีโอเมื่อวานครับว่ายูไนเต็ดมองถึงการเสริมทีมหลายตำแหน่งและพวกเขาจะซื้อสตาร์ดังแบบทุ่มเงินได้เพียงไม่กี่ดีลขาผู้รักษาประตูที่หลายคนจับตามองที่จะดึงเข้ามาแย่งตำแหน่งกับเดวิดเดคาล่าสุดเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตูอายุน้อยฝีมือดีครับนั่นคือบาร์ตแวร์บูเกนที่ค้าแข่งกับอันเดอร์เลชปัจจุบันอายุ 20 ปีครับเขาเป็นชาวเนเธอร์แลนด์แต่ค้าแข่งอยู่ในลีกเบลเยียมจุดเด่นของเขามีหลายอย่างเลยครับที่ข้อมูลจากนักวิเคราะห์และแมวมองเผยออกมาคือปฏิกิริยาลูกกลางอากาศการเป็น sweeper goalkeeper ออกมาเล่นนอกกรอบครับเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีการออกคำสั่งจังหวะ footwork และการเคลื่อนที่ทำให้ได้คะแนนอยู่ในระดับที่ 9 เต็ม 10 ครับมีสไตล์การเล่นที่พัฒนาไปถึงมานูเอล นอยเออร์ได้จากที่นักวิเคราะห์บอก ฤดูกาลนี้แวร์บูเกนเสียไป 21 ประตูจาก 17 เกมครับมีอัตราการเซฟอยู่ที่ 75% ปีศาจแดงสามารถเดินดีลนี้ได้เพราะนักเตะเหลือสัญญาถึงปี 2025 ทีมที่สนใจคือเชลซีและเบอร์ลี่ครับเพราะว่าแวร์บูเกนเนี่ยเคยทำงานตอนที่แวงซองกอมปานีกุนซือเบอร์ลี่คนปัจจุบันทำงานอยู่ที่แอนเดอร์เลชช่วงสั้นๆค่าตัวอยู่ที่ 10-15 ล้านปอนด์ครับโดยข่าวเชื่อมโยงกับดาบิดรายาและเดียโกคอสซายังมีเหมือนเดิมแต่2คนนี้ราคาสูงกว่าแวร์บูเกนหลายเท่าตัว เรื่องคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเชียร์ทีมขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ